อาโธ มันสิบ่ได้อาบน้ำตอนแลงบ่นี่เนาะ มาฮอดนี่ ไปต่อบ่ได้ อยู่ในโคนห้วย มีทางเดียวก็คือ ขึ้นหน้าผา ให้อ้ายน้องเพิ่นไปตรวจทางก่อนไปได้บ่ เพราะว่าน้ำตกตาดตัวนี้ ยังบ่เคย <laughs> ไปเห็นแต่ไกลๆแต่ว่า มานำกัน9คนมีผู้เดียวที่ไปฮอดแต่ว่าผู้นั้นน่ะยังบ่ทันได้มาอีกเลยยังหาป่าอยู่ ล่วงหน้าไปก่อนตอนนี้ก็5 โมงแล้วเด้ เฮาย่างมาได้ชั่วโมงหนึ่งมีแต่ว่า ถ้าเฮาพอทำเลดีๆก็สิ กางเต็นท์เนาะ กางเฮ็ดแบบเป็นแคมป์นอนเลยเพราะว่ามันค่ำแล้ว เลยเวลานี่ก็บ่ได้ละ ไป ไปได้บ่ ได้ ไปได้ ไปแท้บ่ ไปแท้บ่ ไปได้อยู่ไปสิ หาเนาะ เหมาะ อยู่นี่เหมาะสุดละ เอาสิตั้งแคมป์อยู่นี่ เพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงแล้ว เดี๋ยวมันจะคือเวียงจันทน์ได้ค่ำละค่ำเลยค่ำละมืดได้5 โมงกับ 10 นาที เฮาย่างมาได้1 ชั่วโมง กับ5 นาที เขาที่ตั้งแคมป์นี่แล้วก็ทาไอ้น้องที่ไปซอกเสบียง <laughs> เบิ่งบรรยากาศ การตั้งแคมป์แล้วก็ เคิ้นว่ามื้อแลงก็สิมีแบบ พาข้าวแบบพาข้าวน้อยๆกัน เลย เวลามาแคมปิ้ง มันก็บ่มีหยังหลาย ดังนี้ก็สิอาบน้ำซะก่อน เพราะว่ายังเว็นอยู่ เดี๋ยวค่ำมาแล้วมืดเด้ <laughs> บ่คือนครหลวงเวียงจันทน์เด้ ค่ำมาแล้วบ่มืดຫັ້นน่ะ. ໂອ້ ໃຫ້ນ້ອງຊາຍຂຶ້ນມາ.
ດຽວຫຼາຍພຸ້ນຕິ.
ສະໜັບສະໜູນການເດີນທາງໂດຍ